รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มแรกเลยอ่ะชอบกินเนื้อกวางแล้วก็ซื้อเนื้อกวางมาเลี้ยงด้วย มันไม่มีร้านอาหารตรงไหนที่เป็นอาหารป่าสวนกวาง เราก็เป็นคนชอบทำอาหารป่ากินลุงเขาก็เป็นคนชอบกินก็เลยตั้งขึ้นมาตรงนี้
ครับอร่อยวันนี้พาคุณผู้ชมปักหมุดจุดอร่อยกันที่จังหวัดสระบุรี โอ้ยตรงนี้สวยฮะ ที่นี่เนี่ยนะครับเสมือนด่านผ่านระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานครับมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้งประวัติศาสตร์และก็ธรรมชาตินะครับผมเลยไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาดื่มด่ำบรรยากาศก่อนที่จะไปหาของอร่อยๆกินกันครับ
เป็นไง
อันนี้คือ the best
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินกับผมนนท์ชานนท์ ริกุล สุรกานครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานครับเรามาปักหมุดจุดอร่อยกันที่ครัวอาหารป่าสวนกวางโคกจานนะครับอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับที่นี่เนี่ยนะครับเป็นร้านอาหารป่าแบบลับๆที่รสชาติจัดจ้านมากๆและที่สำคัญเนี่ยนะครับเขายังมีวัตถุดิบให้เราเลือกชิมหลากหลายมากๆนะครับจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ แม่ครับ สวัสดีครับ
น้องนนท์
โอ้แม่ครับโอ้โหสวัสดีครับโอ้โห
โหมาถึงนี่เลยครับโอ้โหสวัสดีค่ะ โอ้
วายสวยครับโอ้ยแม่ดีใจมากเลยที่ได้มา
แม่ก็ดีใจที่น้องนนท์มาเยี่ยม้
โอ ยดีใจมากเลยครับแม่ร้านเปิดมานานยัง
ใช่ แน่นอน ประมาณ5-6 ปีได้แล้วค่ะ
5-6 ปีเหรอครับโอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นสวนกวางด้วยครับ
ค่ะ ตอนแรกเริ่มแรกเลยอ่ะชอบกินเนื้อกวางแล้วก็ซื้อเนื้อกวาง มาเลี้ยงด้วยประมาณ20 กว่าตัวได้แต่พอช่วงโควิดปุ๊บ
ครับ
เราก็เลยตีกลับออกไปคือไม่มีหญ้าให้เขากินอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อเหรอครับคือตอนแรกผมนึกว่าสวนกวางนี่คือเป็นแค่แบบชื่อว่าสวนกวางแต่จริงๆสวนกวางคือกวางจริงๆคือมีเนื้อกวางให้กินเลยอะฮะ
ใช่ กวางจริงๆ ใช่มีเนื้อกวางให้ทานด้วยค่ะ
ว้าวเหรอครับแล้ว
ค่ะว้าวเลยอ่ะ
เอกลักษณ์ของที่นี่เป็นยังไงแม่
เป็นที่เนี่ยเหรอลูกค้ามาทุกคนจะต้องสั่งกวางเขาก็จะถามว่าอะไรแนะนำมั่งบอกว่าจะเป็นกวางผัดพริกไทยดำใช่ไหมแล้วก็กวางน้ำมันหอยกวางผัดชา
ครับ หืม
แกงป่ากวางอะไรแล้วแต่กวางพวกนี้ได้หมด
ครับ ขอเข้าไปดูในครัวหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
ขออนุญาตครับไปครับ กวางแม่หน้าแปลกๆนะครับ
ค่ะ กวางตัวนี้แบบเลี้ยงไม่โตสักทีค่ะ
โอ้แล้วครับผมอันนี้สิงโตครับแม่
<laughs> สิงโต
แกงป่ากวาง
เอาเผ็ดนะ
เผ็ดจ้ะ โอ้โหเชื่อแล้ว แล้วพริกคั่วเองไหมจ๊ะ
คั่วเอง
เฮ้ย
ทุกอย่างทำไม่ได้ซื้อเลย
เหรอครับ
ทำเองหมดเลย กวางพริกไทยดำ
หอมนะครับเนี่ย แม่จ๋าเต็มโต๊ะเลยจ้าเล่าแม่ฟังก่อนตั้งแต่เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยกินเนื้อกวางเลยสักครั้ง
ลองกินตรงนี้ได้เลย
ได้เดี๋ยวเราเริ่มที่อันนี้ก่อนละกันแกงป่ากวางเฮ้ย
ค่ะ
อุ้ยผมเห็นสีแล้วแม่ผมเห็นตั้งแต่แม่ทำแล้วแหละพริกกระหน่ำมาก โอ้โห อุ้ยเนื้อนุ่มมากเลยอ่ะได้ความรู้สึกเหมือนกินเนื้อวัว แต่ไม่มีกลิ่นอย่างนี้ไม่บอกไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเนื้อกวาง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประทับใจกับเนื้อกวางมากเลยคือมันไม่เหนียวเลยอ่ะ เฮ้ย อยากให้ทุกคนลองเปิดใจถ้าเกิดว่าแบบมีโอกาสได้ลองชิมอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่แย่เลยมันดีนะครับไปอีกหนึ่งเมนูครับแม่ อันนี้
กวางพริกไทยดำ
สุดที่สุดแห่งความพิมพ์นิยมนะครับแม่ถ้าเกิดว่ามาที่นี่คือแบบอย่างน้อยจะมากินเมนูนึงเนี่ยอันนี้แหละ
ใช่ค่ะ ต้อง ต้อง อันนี้แหละค่ะ
ตัวชูแม่เลย เขาเรียกว่าพริกไทยดำแบบไม่หวง
ใช่ใส่ไปเลย
ครับผมสุดท้ายมีตบท้ายตอนหลังด้วย
ใช่ตบท้ายด้วยตรงนั้นคือเคล็ดลับตรงนั้นค่ะ
ขออนุญาตชิมนะครับแม่
ได้เลยค่ะ
Let's go โห โอ้เนื้อ สุดจะอร่อยอ่ะ เอาจริงแค่นี้ผมว่ามันก็มีความสุขมากแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับคือ สีสันแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่เหลือคือสีสันแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ต่อไปครับแม่อันนี้อะไรอ่ะ
กวางแดดเดียวค่ะ
กวางแดดเดียว
ลองสิ
จิ้มเลยนะแม่นะ
กินเลย
โอ้ยแล้วก็จิ้มกับซอสพริกนะครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม
<laughs> กินแล้ว
Let's go ครับ โอ้ฟินอะ ผมได้รับประสบการณ์ที่ดีกับการกินเนื้อกวางมาก
ไม่เคยเลยใช่ไหม
เนื้อกวางคือไม่เหนียวเลยไม่เคยเลยครับอร่อยจริงๆแม่
รสมือนี่เปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนลูกค้ารู้ทันทีเลย
แม่เข้าครัวเองตลอด
ตลอดเลย
เอาแล้วโอเค
ถ้าเปลี่ยนมือปุ๊บอ่ะจะผิดปั๊บเลยอ่ะ
ครับ
ลูกค้าจะถามว่าทำเองไหมบอกอ๋ออันนี้ไม่ได้ทำนะเขารู้ทันที
จริงเหรอครับโอเคเลยโอ้ไม่แปลกใจเลยครับที่เหมือนกับถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็ต้องแวะมาที่ร้านนี้นะครับโอ้โหแม่อร่อยมากเลยครับตีมือหนึ่งที
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
มีความสุข เอาจริงแม่อร่อย
อืมขอบคุณค่ะ
แบบไม่อวย แบบไม่อวย
<laughs> เชิญค่ะ
ตักข้าวเลย ผมตักข้าวให้แม่ก่อนนะ ขออนุญาตครับ
ที่ร้านจะใช้ข้าวผสม
แล้วผมก็ตักให้ตัวเองด้วยนะครับ
ครับผม
ครับโทษทีครับ
ก็250รวมหัวรวมกระดูกถ้าเขาเลาะ
อร่อยจริงมันนุ่มแล้วมัน คือใส่พริกไทยอย่างดีเลยแล้วก็ผมแอบเห็นตอนท้ายคือพอแม่ผัดเสร็จปุ๊บแม่ตบด้วยพริกไทยดำอีกที
ด้วยพริกไทยดำด้วย
แม่เจ้า
ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางต่อไปที่อำเภอมวกเหล็กไปดูฟาร์มกวางเนื้อว่าที่นี่เขาเลี้ยงกันยังไงครับ
เดี๋ยวผมขอแอบดูแล้วกันนะพี่ผมกลัวน้องตกใจ
ครับผม เป็นไง
อันนี้คือ the best
เป็นไง
อันนี้คือ the best
ปัจจุบันการเลี้ยงกวางในประเทศไทยนะครับเริ่มแพร่หลายมากขึ้นเพราะว่ากวางเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมีความต้องการของตลาดและราคาสูงครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ชอบทานเนื้อสัตว์และที่สำคัญสามารถขายได้ทุกส่วนอีกด้วยครับ สำหรับฟาร์มกวางสวัสดีที่เรามาปักหมุดกันในวันนี้นอกจากจะเป็นฟาร์มที่เลี้ยงและจำหน่ายเนื้อกวางแล้วยังบริการให้คำปรึกษาสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงกวางอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มกวางสวัสดีนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศนะครับว่าฟาร์มกวางที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงกวางกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเรานัดพี่ยานเอาไว้นะครับพี่ยานเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ครับ ไปหาพี่เขากันนะครับ มาพอดีครับ
พี่ยานสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขออนุญาตครับพี่ทำอะไรอยู่อะพี่
อ๋อให้อาหารกวางอยู่ครับผม
ให้อาหารกวางอะครับ
ครับ
โอเคเล่าที่มาที่ไปของฟาร์มนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมพี่
ครับผมฟาร์มนี้ก่อตั้งมาปี2542แล้วครับผม
ปีนี้67
ครับ
ก็25ปี
ประมาณนั้นครับครับผม
โดยประมาณ คือจุดประสงค์ของฟาร์มนี้คือเราเลี้ยงกวางเพื่อจะเอากวางไปทำเป็นเนื้อโดยเฉพาะเลยไหมครับ
ใช่ครับผม
คือมันมีแบบสัตว์หลายชนิดมากทำไมเขาถึงเลือกเป็นกวางอะครับ
เนื้อกวางนี่ก็เป็นเนื้อที่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผมจากหมูจากวัวเนี่ยเพราะว่าเนื้อกวางนี่จะโปรตีนจะเยอะไขมันน้อยของใหม่เนาะเนื้อกวางเนี่ยมันไม่ค่อยมีในตลาดทั่วไปใช่ผม
ครับ ครับ ได้พี่ยานงั้นขอแอบแบบเยี่ยมชมสักนิดนึงได้ไหม
อ๋อได้ครับพอดีว่าจะไปให้กองคอกสองคอกนี้พอดีเลย
อ๋อได้ครับได้ครับ
ให้ญาติครับผม
รบกวนหน่อยนะครับพี่
ครับผมครับไปเลยครับผม
ไปครับ พามาดูบรรยากาศนะครับทุกคนตรงนี้ก็ หลายตัวเป็น10ตัวอยู่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอแอบดูแล้วกันนะพี่ผมกลัวน้องตกใจ
ครับผมได้ครับ
ฟางอัดมาแบบนี้
อัดก้อนใช่ครับ
เดี๋ยว เราอยู่ข้างนอกแล้วกันนะครับทุกคนครับ
ครับ
เดี๋ยวน้องตกใจ คุณผู้ชมครับก็คือจริงๆแล้วกวางเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับค่อนข้างตื่นคนอะไรเงี้ยเราก็เลยดูอยู่ข้างนอกดีกว่านะครับกลัวน้องไม่คุ้นกลิ่นอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูพี่ยานตรงนี้ดีกว่านะครับ
มันจะมีอาหารเสริมมีลำให้กินด้วยวันเสาร์จะให้ลำก่อนช่วงนี้ฝนตกถ้าวันธรรมดาถ้าฝนไม่ตกแล้วค่อยตัดหญ้าให้กินครับผม
ตัวหนึ่งกินเยอะไหมพี่
โอ้ยไม่เยอะหรอกครับผมกิโลก็เหลือเฟือ
กิโลหนึ่งก็เหลือเฟือ
เออวันวันหนึ่ง กินลูกกิน
โอ้พี่ยานขอบคุณมากเลยพี่
ครับผม
มีเรื่องรบกวนนิดนึง
ครับ
พี่พอดีผมอยากจะได้เนื้อกวางอะครับเอากลับกรุงเทพไปให้เชฟเบลทำแบบรังสรรค์เมนูให้ผมกินสักหน่อย
ครับ ครับผม
พาผมไปหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับเดี๋ยวไปที่ร้านเลยครับผมร้านที่หน้าฟาร์ม
อ๋อมีร้านด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมมีร้านขายครับ
โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวรบกวนหน่อยนะพี่
ครับผม
ห้องหมักอะไรอะ ขายฟางพอมันชื้นเขาก็ไม่มีขายอีก
ใช่ครับ
เขาเรียกเนื้อที่ใหญ่ไหมพี่ที่นี่
ประมาณ100 กว่าไร่ครับ
100 กว่าไร่แม่เจ้า
ถึงแล้วครับพี่นี่ร้าน ขายเนื้อกวางครับผม
โอเคขออนุญาตเยี่ยมชมหน่อยนะครับ
ครับครับเชิญครับ
พี่ยานครับ
ครับผม
ตรงนี้เขามีส่วนไหนขายบ้างขออนุญาตดูหน่อยนะพี่
อ๋อครับ ครับครับเชิญครับเชิญครับก็มีเนื้อน่องเนื้อไหล่ครับผมแล้วก็มีเฉพาะเนื้อสะโพกลูกมะพร้าว
หลายส่วนเลย
ครับผม
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยก็คือแบบอยากเลือกสรรส่วนไหนก็หามาได้เลยถ้าอย่างนั้นขอเอาไปกลับไปฝากเชฟเบลหน่อยนะครับ
ได้ครับผมแยกส่วนเรียบร้อยครับผม
ชิ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แบบนี้เลย
ครับผมครับ ครับ
นะฮะทุกคนโอเคงั้นผมขอเป็นแบบ อันนี้ดีกว่าผมว่าน่าจะ Challenge เชฟเบลของเราอยู่ เอาอันเนี้ยครับพี่อุ้ยพี่มันดูดีอยู่มากเลยครับ
ครับ
นี่คือแบบเราก็ต้องผ่านการแบบตรวจนู่นนี่นั่นเรียบร้อย
ใช่ครับทำตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็ไป packing
เอาน้องน้องน้องมาเขียน
อืม โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขออนุญาตครับ
อืม
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับครับ
ไปแล้วนะพี่นะ ได้แล้ว ช่วงหน้ามาดูกันว่าเชฟเบลจะนำเนื้อกวางมาทำเป็นเมนูอะไรติดตามครับ
วันนี้จะทำเป็นกวาง แต่ว่าเป็นกวางแบบแกงเขียวหวานกวางใส่พริกขี้หนูสด
เป็นไง
อันนี้คือ the best
เป็นไง
อันนี้คือ the best
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพลฟู้ด Co-Cooking Space พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารกับเชฟเบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
เชฟเบลครับล่าสุดผมเดินทางไปที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับที่นั่นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวเพียบผู้คนน่ารัก
ครับผม
แล้วก็ไม่พลาดที่จะติดไม้ติดมือวัตถุดิบหลักของวันนี้มาด้วย
กะหรี่ปั๊บ
ไม่ใช่
อะไรครับผม
เนื้อกวางครับ เนื้อกวางครับเชฟวันนี้
โหดไปไหมครับโจทย์วันนี้
ต้องบอกว่าไม่ยากไม่ง่ายแต่ผมเชื่อว่าเชฟทำได้แน่นอนนะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปแบบไทยแท้ๆเลยดีไหม วันนี้จะทำเป็นกวางแต่ว่าเป็นกวางแบบแกงเขียวหวานกวางใส่พริกขี้หนูสด วิธีการทำง่ายมากครับก็คือสำคัญเลยก็คือกะทินี่เราจะใช้กะทิเพราะว่ากะทิเป็นไขมันเนาะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความนุ่มมีไขมันแทรกเข้าไปแทน
โอเค วันนี้เราเลือกใช้กะทิชาวเกาะครับ
แน่นอนครับผม
นะฮะกะทิชาวเกาะเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นกะทิที่อยู่คู่ครัวชาวไทยมานานแสนนานแค่เห็นก็รู้แล้วครับว่าแกงอร่อยแน่นอน
ใช่ แน่นอน
นะฮะสามารถหาได้แล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือ www.goodlifeforyou.com
เรียบร้อยครับสำหรับกะทิทีนี้เนี่ยวิธีการทำง่ายๆเลยครับแล้วก็จะใส่กะทิลงไป
จำครับ ครับ
1ส่วน แล้วก็น้ำเปล่าอีก1ส่วน
ครับ
จากนั้น ก็ตามด้วยเครื่องหอมเครื่องหอมก็จะมี
ครับ
ตะไคร้ ข่านะครับ
ครับ
ใบมะกรูดใส่ไปทำไมใส่เพื่อดับกลิ่นสาบของเนื้อสัตว์
โอเค
ทีนี้เราจะปรุงรสแต่เราจะไม่ได้ปรุงหนักเราจะปรุงแค่เบาๆให้แบบกินแล้วไม่ได้จืด แล้วก็จะใส่เกลือลงไป
ครับ
ตั้งให้เดือดก่อนครับ พอเริ่มเดือดอย่างนี้นะครับ เราก็จะใส่เนื้อกวางลงไป แล้วเราก็ลดไฟอ่อนๆไว้ครับ แล้วก็เคี่ยวไปเลยครับ6ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง6ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำจริงๆมันก็อยู่ที่ความเปื่อยของเนื้อที่เราต้องการด้วยแต่วันนี้เบลทำให้พี่นนท์แล้วนี่ออกมาก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ทีนี้เราจะถึงขั้นตอนการแกงแล้วฮะซึ่งการแกงนะครับอันดับแรกเลย
ครับ โอเค
แกงเนี่ยมีหลายประเภทมากแกงกะทิแกงกะทิแบบแกงคั่วบางประเภทก็จะไม่แตกมันแต่แกงเขียวหวานเป็นหนึ่งในแกงที่ต้องทำให้แตกมัน
โอเค
ฉะนั้นเราจะตั้งกะทิกับไฟก่อน ไม่เยอะนะครับเพื่อเอาไว้ผัดพริกแกงผัดพริกแกงอย่าใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้
ครับ
ฉะนั้นเราจะตั้งให้กะทิเดือดก่อน พอนี้กะทิเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไป
โอ้ยหอม
จากนั้นก็ผัดนะครับ พอเป็นกิโลอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่นนท์เราก็จะใส่เนื้อที่เราตุ๋นไว้ลงไปได้เลย นี่
โอเค
แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน
โอ้ยมันดูดีมากคุณ
ทุกอย่างเริ่มเข้ากันได้ที่อย่างนี้นะฮะเราก็เติมกะทิที่เหลือลงไปได้เลย
ครับ โอเค
เราจะปรุงง่ายๆด้วยแค่น้ำตาลมะพร้าวแต่ว่าจะขอใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงเพราะว่าเราอยากได้กลิ่นน้ำปลาหอมๆ
ครับ
ใส่ไม่เยอะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
หน้าตาดีมากเลยอะ
ขอบคุณนะครับ
แกงครับ
โอเค
อุ้ย คุณก็หน้าตาดีครับ
ขอบคุณครับ ทีนี้พอแกงรสชาติถูกต้องตามที่เราต้องการแล้วนะครับ
ครับ
เราจะใส่ผักเครื่องหอมลงไปก็คือใบมะกรูด จากนั้นเราจะใส่มะเขือลงไปนะครับแต่ทุกครั้งนะครับที่เราแกงแล้วเราจะใส่มะเขือทำอะไรก็ตามจะใส่มะเขือต้องเดือดไม่งั้นเดี๋ยวดำ
โอเค ใส่มะเขือครับ
พอมะเขือเริ่มสุกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผักทั้งหมด3อย่างพร้อมกันแล้วก็ปิดไฟได้เลย
ครับ
ผักที่เราจะใส่เนี่ยคือ พริกชี้ฟ้าสีแดงอันนี้เราใส่เพื่อสีสันเนาะ
ครับ
แล้วก็พริกขี้หนูเราใส่เพื่อความหอมแล้วก็เผ็ด บุบพอหยาบๆนะครับหรือจะใส่เป็นลูกโดดก็ได้
โอเค
และที่สำคัญ ใบโหระพาเพิ่มความหอมให้กับแกงเขียวหวานด้วย ใส่ลงไปเลย
ครับ
จากนั้นปิดไฟ ดูครับ เรียบร้อยครับ แกงเขียวหวานเนื้อกวางครับ
สุดจะน่ากิน
น่ากินมาก
น่ากินมากครับ
พอเห็นแกงในหม้อแบบนี้แล้วแบบคิดถึงขนมจีนพี่นนท์
ขนมจีนเหรอครับ
ทำการบ้านเหมือนรู้ล่วงหน้า
ก็ใช่ครับผมรู้ล่วงหน้าครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็รออะไรล่ะครับ
คุณมา
เริ่มเลยนะฮะ
ไปครับ
เปื่อยไหม อร่อยมากเนาะ
อร่อยมาก โอ้ my god โอ้ my god คือตอนนี้เนี่ยครับพอชิมเข้าไปคำแรกนะครับ แกงเขียวหวานของเรามันแบบ จัดจ้านมากคุณ
หอมเครื่องเทศ
เครื่องเทศด้วยตัวกะทิก็หอมนะครับและที่สำคัญก็คือเนื้อกวางเนี่ยที่ตุ๋นกันมาเนี่ยมันนุ่มมาก
คุ้มค่าคุ้มเวลา
อร่อยมากครับเชฟขอจับมือนะครับเมนูนี้ คุณยอดมาก อร่อยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของความอร่อยที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับสามารถติดตามความอร่อยกันได้ต่อทาง Facebook Fanpage Club อร่อยนั่นเองครับเราพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์ 10:30 น.ทาง PPTV HD ช่อง 36 นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เคล็ดลับคลับอร่อย by อำพลฟู้ด แน่นอนค่ะว่าแกงเขียวหวานเป็นเมนูโปรดของหลายๆคน และจะให้อร่อยก็ต้องใส่มะเขือลงไปด้วย แต่พอทำแล้วก็มักจะเจอกับปัญหาปอกมะเขือแล้วดำทำให้ไม่น่ากินค่ะ
เวลาเราแกงกะทิเนี่ยมะเขือมันจะชอบดำหรือแบบเอาไปผัดมันจะดำใช่ไหมเรามีเคล็ดลับ
ครับ
วันนี้เชฟเบลเลยมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากกันค่ะ
เราจะหั่นไว้แต่ว่าวิธีการแก้คือใช้น้ำเปล่า
ครับ
นี่แล้วก็ใส่เกลือลงไป
เป็นน้ำเกลือ
น้ำเกลือให้เป็นน้ำเกลือ
ครับ
จากนั้นเราค่อยหั่นมะเขือใส่ลงไปแช่ลงไปในน้ำเกลือ หั่นเสร็จแล้วรีบโยนลงน้ำเกลือนะครับเดี๋ยวดำ เสร็จแล้วเราเคล้าให้น้ำเกลือมันเคลือบนะไม่งั้นเดี๋ยวดำเนาะ
เท่านี้มะเขือก็จะไม่ดำเอาไปแกงแล้วน่ากินสุดๆเลยล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อยเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
อร่อยมากเนาะ
อร่อยมาก